และ ท้ายที่สุดก็คงจะฝากสิ่งที่มันค้างคานะที่ยังทำไม่เสร็จก็คือ ลาดลานซีเมนต์ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย ยังไม่ถึงเต็มพื้นที่สนาม ผมก็มอบเงิน จากการจัดกายกรรมให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ เต็มๆเลยครับเก้า เก้าแสนบาทนะครับ แล้วก็ จะได้จากท่านดร.รัตนพรสมบูรณ์ประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นะครับเอามาทำเพิ่มอีกให้เต็มพื้นที่อีกห้าแสนบาทนะครับต้องต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางกำนันพูด เอาใจผมว่า ผมย้ายปุ๊บ กำนันจะลาดซีเมนต์ปั๊บเหมือนกันครับ นะครับ ผมก็เลยนึกนอนเมื่อคืนเนี่ยเอ๊ะให้กำลังใจเราหรือไล่เราเนี่ย นะ ก็มีแต่พี่แต่น้องนะครับแซวกันครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจวันนี้ เอาไว้เราเดินสวนทางกันและทักกันกินข้าวกินกาแฟด้วยกันนะครับผมประทับใจทุกท่านทุกท่านอยู่ในดวงใจผมตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับขอให้พวกเราปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็ คงจะให้นะครับพวกเราได้ผ่อนคลายนะครับได้สนุกสนานนะครับและใครนะครับพร้อมที่จะ ออกมาวาดลีลานะครับด้านหน้าเวทีนะครับก็ได้เต็มที่วันนี้ท่านนายอำเภออนุญาตนะครับ